เรายังจะใช้โจทย์เดิมนะครับ แต่ว่าโจทย์นี้เราจะทำการหาโดยวิธีการของนอร์ตันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะต้องทำการ ปลดนะครับ R load ออกจากวงจรก่อน เนื่องจากเขาต้องการทราบกระแสที่ไหลผ่าน ในส่วนของ RC นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำการปลดในส่วนของ R load โดยเมื่อปลดในส่วนของ R load ออกแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะหา ในส่วนของค่า R norton นะครับว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยทำการมองย้อนเข้าไปใน จุด AB ดังนั้นค่า R norton นะครับจะมีค่าเท่ากับหรือว่าเราจะเขียนภาพวงจรใหม่ได้ดังนี้ว่า ในส่วนของแหล่งจ่ายกระแสนะครับ เราจะทำการ Open และแหล่งจ่ายแรงดันเราจะทำการช็อตนะครับ ก็จะได้วงจรใหม่มีหน้าตาวงจรดังนี้นะครับ ก็ในส่วนของแรงจ่ายแรงดันช็อตดังนั้นตัว C จะไม่มีผลนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของค่า R ตรงนี้คือจุด A และจุด B ดังนั้นในส่วนของค่า R norton จึงจะมีค่าเท่ากับ 12K นะครับ แล้วก็ J 5K บวกกันในลักษณะดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้น R norton จะมีค่าดังนี้ ข้อ 2 นะครับ หาในส่วนกระแสของ I norton จากภาพวงจรด้านบนนะครับ จะเห็นได้ว่า I norton คือค่ากระแสที่ไหลผ่านในส่วนของค่า R load ดังนั้น นะครับ เราจะช็อตในส่วนของ AB ตำแหน่ง AB เพราะฉะนั้นเราจะได้วงจรใหม่ที่มีหน้าตาในลักษณะดังนี้นะครับ โดยลักษณะของวงจรเนี่ย ก็จะมีในส่วนของแหล่งจ่ายกระแสนะครับ 1 ตัวแล้วก็ มีในส่วนของขดลวดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของความต้านทาน ที่จุด A และจุด B เราจะทำการช็อตนะครับ แล้วในส่วนฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของค่า C ค่า C ในวงจรก็จะมีค่าเท่ากับ J3K นะครับ ลบ J 3K ตัวนี้ 12K ตัวนี้ J 5K ส่วนกระแสมีค่าเท่ากับ 4 มุม 0 และสุดท้ายก็จะเป็นแหล่งจ่ายแรงดัน โดยแหล่งจ่ายแรงดันก็จะมีค่าเท่ากับ 26 มุม 90 26 มุม 90 องศา ในลักษณะดังนี้นะ ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นภาพวงจรใหม่ที่ได้ จะเห็นได้ว่ามีในส่วนของแหล่งจ่ายนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งจ่ายกำลังงานในลักษณะของทั้งกระแสและแรงดันเนี่ยก็คือจะมีตัวนี้เป็นแหล่งจ่ายแรงดัน ตัวนี้เป็นแหล่งจ่ายกระแส ทั้งสองตัวจะต้องคิดในลักษณะที่คิดแบบทฤษฎีการวางซ้อนนะครับ เพื่อให้ได้กระแสนอร์ตันออกมา เพราะว่ากระแสนอร์ตันคือกระแสที่ไหลผ่านตำแหน่ง AB หรือเราจะมองง่ายๆก็คือกระแสนอร์ตันคือกระแสที่ไหลผ่าน I norton เนี่ยเท่ากับกระแสที่ไหลผ่าน R 12K นั่นเองนะครับ เป็นในลักษณะดังนี้ แต่คงยังต้องทำด้วยกันโดยใช้วิธีการของ Superposition นะครับ พิจารณาในส่วนของแรงดันเราจะวาดภาพวงจรใหม่ได้ดังนี้ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของแหล่งจ่ายกระแสเราตัดออกไป โดยกระแส I norton นะครับ I norton ที่เกิดขึ้นจากตัวแหล่งจ่ายแรงดันเนี่ยนะครับ ผมให้ในที่นี้ผมให้เป็น I1 นะครับ I1 ก็คือกระแสที่ไหลผ่านขดลวด แล้วก็ไหลผ่าน R12K นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาคำนวณในส่วนของ I1 โดยในส่วนของ I1 นะครับ จะมีค่าเท่ากับค่าแหล่งจ่ายนะครับ ก็คือ 26 มุม 90 องศานะครับ หารด้วยค่าความต้านทานซึ่งเป็นในส่วนของค่าของ L กับค่าของ R รวมกัน โดยในลักษณะค่าที่ได้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 12K นะครับ บวก J 5K ผลที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ ทำไมถึงใช้ค่านี้นะครับ เนื่องจากในวงจรขนานมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือค่า V จะเท่ากันทั้งวงจร ดังนั้นหาค่ากระแสที่ไหลผ่านหรือหาค่า I1 ก็จึงได้ตามสมการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องแปลงในส่วนด้านล่างเนี่ยให้กลายเป็น polar form ก่อน แต่ว่าผมทำการแปลงเรียบร้อยแล้วและทำการหารเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ค่าคำตอบออกมาว่ามีค่าเท่ากับ 0.002 มุมที่เกิดขึ้นคือมุมลบ 22.61 องศาแอมป์นะครับ อันนี้คือค่าคำตอบของ I1 ที่เกิดขึ้นจากในส่วนของแรงจ่ายแรงดันนะครับ หลังจากนั้นจะพิจารณาในส่วนของแรงจ่ายกระแสนะครับ ในลักษณะของการพิจารณาแหล่งจ่ายกระแสเราจะได้ภาพวงจรใหม่ออกมามีหน้าตาในลักษณะดังนี้นะครับ ส่วน แรงจ่ายแรงดันนะครับ เราตัดออกในวงจรช็อตกัน เพราะฉะนั้น ในส่วนของค่า C นะครับ จึงหายไป ก็จะเหลือในวงจรลักษณะดังนี้ ดังนั้นนะครับ กระแสที่ไหลผ่านที่จุด AB ก็คือกระแสที่ไหลผ่านตัว ค่า R 12K นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมให้กระแสที่ไหลผ่านค่า R 12K เนี่ยให้เป็น I2 ค่า I2 โดยค่า I นะครับมีค่าเท่ากับ 4 มุม 0 แอมป์นะครับ แล้วก็ในส่วนของค่า L นะครับ มีค่าเท่ากับ J5K จะเห็นได้ว่าจากภาพวงจรเนี่ยจะเป็นในลักษณะของวงจรแบ่งกระแสนะครับ ดังนั้นเราจะได้ค่า I2 จะมีค่าเท่ากับ เราต้องการรู้กระแสไหลผ่าน R 12K เราจะใช้ J5K ตั้งนะครับ 5K ส่วนด้วย ค่าของ J5K บวกกับ R 12K นะครับ เสร็จแล้วก็ไปคูณในส่วนของกระแส ซึ่งกระแสในที่นี้ ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 แอมป์นะครับ มุม 0 ก็จะได้ค่าคำตอบออกมามีค่าเท่ากับ โดยในที่นี้นะครับเราไม่สามารถเอามาหารกันตรงๆได้ จะต้องทำการแปลง ให้เป็นอยู่ในส่วนของ polar นะครับ ฟอร์มก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ถึงจะทำการคูณหารกันได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมทำการแปลง polar form แล้วก็กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้ค่าคำตอบออกมาว่า 1.53 แอมป์นะครับ มุมที่เกิดขึ้นคือมุม 67.38 องศา เป็นในลักษณะดังนี้ เมื่อเราได้กระแสทั้งสองตัวแล้วนะครับ ซึ่งกระแสทั้งสองตัวเนี่ยมีทิศทางการไหลเหมือนกัน เพราะฉะนั้น I norton ก็จะมีค่าเท่ากับ I 1บวกกับ I 2นะครับ โดย I 1จะมีค่าเท่ากับ 0.002 มุมลบ 22.61 ก็เอามาบวกกับในส่วนของ I 2มีค่าเท่ากับตัวนี้หน่วยก็เป็นแอมป์เช่นกันนะครับ 1.53 มุม 67.38 องศา ทั้งสองตัวเอามาบวกกันนะครับ โดยการบวกเนี่ยคุณจะต้องทำการแปลงตัวทั้งสองชุดเนี่ยนะครับ ให้กลายเป็น rectangular ก่อนนะครับ แล้วถึงจะทำการบวกกันได้นะครับ ก็ผมทำการแปลงเรียบร้อยแล้ว เมื่อนำมาบวกกันแล้วนะครับ จะได้ค่า I norton มีค่าเท่ากับ 1.53 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มุมที่ได้เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยคือ 67.30 นะครับ หรือถ้าเป็นในรูปของตัว rectangular form นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 0.59 นะครับ บวกด้วย j 1.41 นะครับ อันนี้คือค่าคำตอบของ I norton เมื่อเราได้ I norton เรียบร้อยแล้ว เราก็มาเขียนวงจรสมมูลนอร์ตัน ก็จะมีลักษณะวงจรเป็นดังนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าของ I norton เสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของค่า R norton แล้วก็จะเป็นในส่วนของค่า RC ซึ่งค่า RC ขนานกันเราได้หามาในก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็เราให้ค่าเป็นค่า Z1 นะครับ จากค่า Z1 ที่เราหามาแล้วในกระบวนการก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะได้ 800 ลบ J 400 หรือคิดเป็นลักษณะของ polar form ได้ว่า 894.42 มุมลบ 26.56 เนี่ยนะครับ ในที่นี้โจทย์ถามว่ากระแสที่ไหลผ่านนะครับ ตัวกระแสที่ไหลผ่านส่วน Z1 เนี่ย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ในลักษณะของ current divider นะครับในการหาค่า เราก็เอาค่าของ R norton ตั้งแล้วก็หารด้วยค่าความต้านทานรวมทั้งหมด แล้วก็เอาไปคูณในส่วนของค่า I norton ก็จะได้คำตอบออกมานะครับ โดยค่าที่ได้นะครับ ก็ค่า R norton นะครับ 12K บวก J5K เราจะหาค่าในส่วนของ I load นะครับ ก็เท่ากับ 12K บวก J5K นะครับ หารด้วย 12K บวก J5K แล้วก็ ไปบวกด้วย 800 ลบ J 400 นะครับ แล้วก็ไปคูณในส่วนของค่ากระแส I norton ก็คือ 1.53 มุม 67.30 ก็จะได้ค่าออกมามีค่าเท่ากับ 0.95 แล้วก็มุมที่เกิดขึ้นนะครับ จะได้มุมเท่ากับ 2.85 องศา เสร็จแล้วเราก็มาคูณในส่วนของ 1.53 นะครับ มุม 67.30 ก็จะได้คำตอบของการคูณออกมาว่ามีค่ากระแสเท่ากับ 1.45 มุมที่ได้เป็นมุม 70.15 องศานะครับ ก็เป็นคำตอบที่ได้นะครับ ส่วนคำตอบของนอร์ตันเนี่ยนะครับ ที่เราคำนวณมาได้เนี่ยเราจะได้ค่ากระแสที่ไหลผ่านในส่วนของ R และ C มีค่าเท่ากับ 1.45 มุม 70.15 องศานะครับ ก็ลองมาดูเทียบเคียงกับวิธีการทฤษฎีการวางซ้อนนะครับ ว่ามุมที่ได้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ หรือว่ามีค่าเท่ากันหรือเปล่า ในส่วนของทฤษฎีการวางซ้อนที่ได้ทำไปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้ค่ามุม 1.47 มุม 70.23 จะเห็นได้ว่าค่าของมันเนี่ย ผิดเพี้ยนนิดหนึ่ง เข้าใจว่าเกิดจากการปรับในส่วนของทศนิยมนะครับ ก็เป็นอันว่า จบในส่วนของการแปลงนอร์ตันนะครับ